รู้หรือไม่ในปี สองพันสิบ สมัยที่โนเกียยังยิ่งใหญ่ได้ปฏิเสธที่จะใช้ระบบ Android และรู้หรือไม่ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด สมัยที่ Yahoo ยังคงยิ่งใหญ่ได้เคยปฏิเสธที่จะซื้อ Google ในราคาแค่ หนึ่ง ล้านเหรียญ เรื่องนี้สอนให้คุณรู้ว่าแม้คุณจะยิ่งใหญ่ แต่อย่าประมาทดูถูกคู่แข่งตัวเล็กๆ และจงศึกษายอมรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ก่อนที่มันจะสายเกินไปแล้วกลายเป็นคนล้าหลัง รู้หรือไม่ในปี สองพันสิบสอง Facebook ได้ตัดสินใจครั้งใหญ่ซื้อคู่แข่งที่ชื่อว่า Instagram รู้หรือไม่ในปี สองพันสิบแปด Grab ได้ตัดสินใจครั้งใหญ่ ซื้อคู่แข่งที่เรียกว่า Uber ในโซนตะวันออกเฉียงใต้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจงยิ่งใหญ่พอที่จะครอบครองตลาด แต่ถ้าคุณมีคู่แข่งที่น่ากลัวก็จงตัดไฟตั้งแต่ต้นลม และจงทำทุกอย่างเพื่อให้คู่แข่งมาร่วมภายใต้การควบคุมของคุณให้ได้ รู้หรือไม่ในปี หนึ่งเก้าห้าสอง ผู้พันแซนเดอร์สได้ก่อตั้ง เค เอฟ ซี ในวัย หกสิบห้า ปี หลังจากถูกปฏิเสธสูตรไก่ทอดจากร้านอาหารต่างๆ มากกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ครั้ง รู้หรือไม่ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า แจ็คหม่าได้ก่อตั้งบริษัทอาลีบาบากับเพื่อนๆ โดยใช้ห้องอพาร์ตเมนต์ของเพื่อนเป็นออฟฟิศหลังจากที่ตนโดนปฏิเสธการรับเข้าทำงานมากกว่า สามสิบ ครั้ง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่ามีข้ออ้างในการสู้ชีวิตทั้งเรื่องการศึกษา อายุ ฐานะ หน้าตาหรือว่าสังคม ตราบใดที่ล้มแล้วกล้าลุกขึ้นมาให้มากที่สุด เพราะมันไม่สำคัญว่าคุณจะล้มไปมากกี่ครั้ง แต่สำคัญที่ถ้าวันใดที่คุณลุกขึ้นมาแล้วประสบความสำเร็จแค่หนึ่งครั้งก็คุ้มเกินพอครับ เพราะหนึ่งชีวิตที่เกิดมาต้องใช้ให้เต็มที่และใช้ให้มีค่า ชาติหน้าไม่รู้จะมีจริงไหม แต่ถ้าประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในชาตินี้ เกิดมาแค่ครั้งเดียวไม่ต้องเกิดใหม่ก็เพียงพอครับ